เอามาดูจอมมารบูดีกว่าครับทุกคน มาดูจอมมารบู กำลังขุดนะครับ กำลังขุด โอ้แต่ว่าเครื่องนี้ก็โอเคอะ เออเมื่อกี้แสบตายนะมันมันซีดอะเครื่องเมื่อกี้ เห็นมืดปุ๊บซีด เอาเอางี้แหละโอเคเห็นชัดอยู่ แดดมันส่องย้อนแสง ตกลงนักบินเสียชีวิตหมดแล้วนะคะตอนแรกคิดว่ารอดท่านหนึ่งอ๋อครับผม น่ากลัวนะ นี่ครับทุกคนครับตอนนี้ มารบูก็ขุดลงลึกลงไปมากอะเป็นเวิงเลย สรุปเป็นเสาตอหม้อเท่าที่ดูอะ เป็นเสาตอตอหม้อเนาะ มันเข้าเหล็กออกหมดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวแต่ต้นเสาตอนเนี้ย ตอนนี้จอมมารบูก็ขุดเป็นเวิงละ ใกล้เคียงความจริงแล้วใช่ครับ ใกล้เคียงความจริงแล้วครับตอนนี้ เอาสวัสดีทุกคนครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรอบเย็น ดูการทำงานของทีม แมคโคร ตอนนี้กำลังขุดรอบนะตอนนี้ก็จะเป็นกองเป็นเศษ เหล็กเหมือนกัน มารบูเนี่ยโอ้โหตรงไอ้เหล็กหนาในมารบูลุยเต็มที่เหมือนกันนะ คุณบุญเหลือขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนและ ผู้บรรยายครับขอบคุณครับผม ผู้บรรยายก็แอดมานานี่เอง เจอแล้ว โอ้ไกลมากเลย ออกไปเป็นเมตรตรงนั้น เจอเข็มจิ้มซิมแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้เจอออกไปเป็นเมตรเลย ตกไกลมาก สุดยอดจริงๆครับทุกท่าน ทุกคนทุกท่านเลยแสง แสงเมื่อกับกระทบกับสายน้ำสี โอ้ใช่ เครื่องนี้ยังดูโอเคกว่าเห็นน้ำฉีดแต่ว่าเมื่อกี้เครื่องเมื่อกี้มันจะขาวโพลนเลย น้ำเนิ้มก็มองไม่เห็น เออ อ่ะวันนี้ก็ดีใจ ผมก็ดีใจได้ประสบความสำเร็จอีกขั้นในการทำ YouTube ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับได้ สองแสนซับแล้ววันนี้ ทำ YouTube มาหกปี คดีลุงพลเนี่ยน่าจะ ห้าหก ปีแล้วเนาะผมทำแต่อยู่กับลุงพล คนอื่นเขาทำอยู่เดือนสองเดือนเออปีหนึ่งเขาได้เป็นแสนสองแสนซับ <laughs> ของผมเนี่ย เออหกปีเนี่ยเพิ่งได้เพิ่งถึงสองแสนซับ เอาแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ ฝากตามดูคลิปดูโฆษณาให้เนาะไปถ่ายที่ไหนก็ฝากกดติดตามด้วยฝากอ่าดู อ่า คลิปให้ด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะจบภารกิจใช่ครับอีกไม่กี่วันก็จะจบภารกิจแล้วนะครับ มาบ้างจากไปกะใครเกินจะเดินกลับผู้รอรับซับน้ำตา มหาศาลไร้แม้เงาเจ้ายืนย่างดังวันวาน หรือผลงานเคยสร้างเคยสร้างต้องล้างเลือน อ๋อครับผม ก็ตามวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เราก็ต้องคิดอย่างนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับมีโฆษณาเข้ามาแล้วค่ะสำหรับอ๋อครับผม นี่ฮะบรรยากาศรอบเย็น จอมมารบูก็ขุดหลุมตรงนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับรอบตอหม้อ ขุดแบบไม่ย่อท้อ สวัสดีค่ะอีกรอบกับคุณมานาครับที่สมัย นี้ เอาเครื่อง Oppo ไลท์มันมันซีดเกินไป ขาวเกินไป ก็เอามาเครื่องเดิมมาไลฟ์ตอนนี้ เครื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์อิทธิพันธ์นะฮะ อาจารย์ขาวนะให้มา ให้มาไปให้แม่บ้านใช้ ก็เลยว่าแม่คืนแม่บ้านก่อน เรื่องของเรื่องประยุประยุอาจารย์อินทบันซื้อเครื่องใหม่ ไม่รู้ว่าอาจารย์เอาเครื่องนี้ดีดีดีอาจารย์ก็แต่ก่อนแกก็ แกก็เลยซื้อเครื่องใหม่ <laughs> พอแกซื้อเครื่องใหม่แล้วก็เครื่องใหม่ให้แก เราก็เลยว่าอาจารย์เครื่องเก่าไหมให้ผมแกว่าโอเคครับ <laughs> อาจารย์ได้ให้มานะครับ เอาเนี่ยครับก็กำลังตัดเอา เศษปูนเศษเหล็กออกนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมเวิ้งทางนี้นะฮะ คล้ายกับหลุมปริศนานะ ขอบคุณอาจารย์ขาวเนาะ <laughs> อ่า ขอบคุณอาจารย์ขาวนะ อันนี้อาจารย์ขาวตอนไม่ถ่ายช้างแกเป็นผู้จัดการช้างอยู่ที่ จะบอกเสร็จภารกิจให้รีบมาไวๆนะแกว่า ผมบอกว่าผมขอมาถ่ายตึกถล่มก่อนนะอาจารย์ พอดีผมถ่ายช้างที่อยุธยา